ต้องบอกว่าจะให้เจ้าเตครับกดแฮตทริกให้ได้เลยมา เอาดูกันต่อครับรางกระบือครับวิทยาครับเริ่มเล่นไป เลยครับมาจากผู้รักษาประตูครับทีหนึ่งประเภทหนึ่งครับรัฐบาลครับอย่างลานกระบือครับวิทยา แล้วยกยาวๆมาจังหวะนี้เคกมา ไม่ดีครับหลุดออกข้างไปครับจังหวะนี้ครับจะเป็นประตูของรัฐบาลรางกระบือครับ
เอาว่ายังไงทุ่มยาวๆมาผู้เล่นหมายเลข19ตีบอลย้อนมาแล้วขยโยกเข้าซ้ายยกยาวๆเลยแม่ ระวังกันด้วยกลางชนะมา
ฟุตบอลกลางครับ
เอาละการขยับตัวบอกว่านี่ฮะ location บนเรือนักเตะมาแล้วฮะทีมงานของบอลทองวิทยาเอาผู้เล่นหมายเลข4ออกให้อยากจะฟรีฮะส่งผู้เล่นหมายเลข3ลงไปฮะอย่างนี่แหละฮะเจ้าดิวเอาละเว้ยเนี่ยผู้รักษาประตูว่ายังไงยกยาวๆมาเลยแล้วก็เจ้าดาวบังแล้วก็โอ้โห
โอ้โห คว้าไว้ได้ครับรับประตูครับยกยาวๆสวนมาเลยแบบนี้ประตูเฮ้ยแล้วก็ นี่ก็จะกอบกลับมาโยกกลับมาใหม่ก็จังหวะนี้ยาวๆมาเอาเลยเว้ยนี่แล้วก็มาดูกันใหม่ครับยกมากันต่อครับมาที่แรกกับแบงค์ชองรัติมากับหมอนทองวิทยาล้อขวายาวๆโอ้โห
แล้วเวียงเลยโอ้โห
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาเรามาดูกันต่อครับลูกเริ่มเล่นจากเส้นประตูครับรัติมานครับรากระเบอร์ครับวิทยา
นี่รักกระบือวิทยา เจ้าวิวฮะไม่ใช่ฮะเจ้าเวียผู้รักษาประตูฮะผู้เล่นหมายเลข22ฮะ เอาบอลแล้วกลับมาใหม่ไปกันต่อมีบอลเข้าสนามฮะ ขอบคุณมากครับเตะเวลากร
แล้วมาดูตรงนี้ครับเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับรัติมานครับอย่างนี้ครับ หมอนทองวิทยาดักได้มาที่เตวลากรชักกันดีเคลียร์มามิเชอร์แตงกิ้วมิเชอร์แตงกิ้วเตวลากรแฮกเทคเรียบ
แล้วก็ โล เวียเดเช
ริเบอร์ชา
เวียเดเช
ริเบอร์ชุดชุด
ก็เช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 
แล้วก็เป็นคำเป็นไปได้ครับลากเก่าคนเดิมครับเพื่อนกับหมายเลข6เตวลากร
ช่างเขียนเด
ช่างเขียนเด โอ้โหคนเดียวครับฉามาเล็ดครับเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ ยขนาดเจ็บเข่านะ
เอาบอกว่าเช็คอินครับที่กำแพงเพชรเรียบร้อยครับอำเภอลานกระเบือครับ3
โอ้
เมตร ไปกันต่อครับว่ามากันใหม่ครับบ้างรัติบาลครับรากระเบือวิทยาต้องบอกว่าอย่าไปท้อ
อย่าไปหอ
อย่าไปเหี่ยวครับมาเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับวันนี้ครับขยับขยื่นขึ้นเกมแรกกับขวาตีบอลตรงกลางมาที่เริ่มไปเลย19ย้อนมาแรกกับชายครับ
เอาไว้จากกับซ้ายของทีมงานอย่างรางกับมือวิทยาว่าไงจะแทงบอลขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านเอาแล้วเว้ยมากันต่อเดินกันใหม่ว่ายังไงอย่างผู้เล่นใหม่และชามนี่เลยเว้ยอย่างเจ้าดิวขยับประโยคยกยาวมาแล้วก็ปัง
โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ผ่านครับมาดูกันต่อครับเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับจังหวะนี้รัติบาลครับอย่างลานกระบือครับวิทยาก็ต้องบอกว่าตามหลังครับ3-0ครับ
เอาเลยประตูต่อสู้นะประตูเหมือนจะท้อๆหรือไงวะฮะเอาไว้เล่นกันหน่อยว่าตามที่3-0ด้วยผู้รักษาประตูไว้เจ้าเวียวเว้ยหาบอลเล่นกันหน่อย ว่ายังไงวะเวลากระเบอร์ให้บอกว่าเล่นในบ้านตัวเองไว้ยกยาวๆมาแดนหน้าก็จะไม่ผ่านเล่นใหม่เลข10อย่างเตะเลยเจ้าป้อมว่าไงตายเข้ามานี่เลยแต่กิ้วบิดเข้ามาเจ้าหนาวแดนหน้าเคกออกมาทางด้านเตวะอากรบิดเข้าซ้ายจะขยอกแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
ไม่เข้าใจกัน
นี่ครับย้อนหลังมานิดเดียวครับหลุดออกข้างไปครับทุบเล่นกันมาใหม่ครับจังหวะนี้รัติมาครับลานกระบือวิทยาครับ นี่ครับแม่ครับขยื่นครับขึ้นเกมครับทางด้านกาบขวาทุบเล่นกันมาใหม่ครับมาที่ผู้เล่นหมายเลข20ครับแม่เอาเลยพยายามตีบอลขึ้นเกมไปยังไม่ผ่านนี่ครับรัติมาครับหมอนทองวิทยาครับสกัดออกข้างไปครับ
เอาละว่าจะเป็นบอลทุ่มออกผู้เล่นหมายเลข15นี่ฮะอย่างลานกระบือวิทยาอย่างเจ้าเป้ฮะว่ายังไงวิ่งยาวๆมาแล้วคว้ายาวๆมาแดนหน้าจับบอลตรงนี้ดีตีได้ฉวยไปกันต่อเดินกันใหม่แม่ลงนี้ใจบอลไม่ดีหลุดออกด้านข้างไป
ทุบเล่นกันมาใหม่ครับจังหวะนี้ครับรักกับชัยครับมาที่นี่เลยครับเล่นกับหมายเลข2เฮียงเจ้ากล้องว่ายังไงครับมาปักการหลังต้นสุดท้ายครับมาที่เจ้ากอบนี่ครับรับประตูครับดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับยกยาวๆมาที่เจ้านาวด้านหน้าไม่ถึงแล้วขยโยกมาใหม่ครับรางกระบือมาที่มิเชอร์แตงกิ้วโยกมาเล่นกับหมายเลข10อย่างเจ้าป้อมขยโยกครับมาที่มิเชอร์ครับกัปตันแตงว่ายังไงครับโยกเข้าใช้ของบอลกันมาใหม่ครับเจ้าป้อมครับมาตีบอลย้อนเข้ามาครับมาที่นี่แล้วก็ได้อย่างเจ้ากล้องครับ
เลยตะกองออกไปทางด้านนี้เลยอย่างนี้เราจะดูว่ายังไงลูกนี้ขยับออกไปทางด้านกับซ้ายอย่างเตวลากรขยับมาใหม่เดินมาแดนหน้าแล้วดีแล้วเข้าใจกันจริงแล้วบิดเข้าขวาโก้
ยังอยู่
โก้
ยังอยู่
ไปไหน
โอ้โห
โอ้
หัวก็ขวาครับมาเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับจังหวะนี้ครับแม่ยังเจ้านาวหลุดกรอบครับออกหลังไปครับเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับของราชมานครับอย่างรางกระบือวิทยาครับ
ว้า นี่หลักกระบือวิทยาบอกว่า เอาประตูเริ่มกันใหม่ไปกันต่อทางด้านทีมงานอย่างรายกระบือวิทยา ให้ฮะ โจเวีย แล้วหยัดยาวๆมาแล้วก็เคเฉยโอ้
โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับผู้ตัดสินชี้ครับมาลูกทุ่มมาของราชมานครับอย่างนี้ครับ รางกระบือวิทยาครับทุ่มมาที่บริเวณ19ของบอลครับพยายามครับเล่นเซตเพลงตัวเองครับหน้ากรอบเป็นโทษนี่ครับแม่ของบอลหนีแล้วโยกเข้ามาใหม่ย้อนกลับมาครับมาทางด้านกับชายครับ
เอาเลยนะครับกาซ้ายแล้วออกมาทางด้านเต้ว่าอย่างไงนี่เราบิดหนีเลยเหมือนกันเอาเลยนี่แล้วเข้าซ้ายไปกันต่อแล้วใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเหวี่ยงซ้ายทีเดียวหายเหมือนกันเนี่ย นี่ครับหายออกหลังประตูไปเลย ฟุตบอลด้านหลังครับได้เห็นลำบนเก็บให้ด้วยโอเคขอบคุณมาก เอาเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับเริ่มที่มาครับหมอนทองวิทยาครับรับประตูครับตีหนึ่งบัตรเพชรหนึ่งมาที่แอนดิวครับเล่นกันมาเล็กสามครับลงมาใหม่ครับยกยาวๆหน้าเป้ามีเบ้านาวแล้วมาที่นี่แล้วก็มามิเชอร์แตงกิ้วเอาเลยกับพี่แตงว่ายังไงครับโยกมาครับแตงกิ้วแขกมาเจ้านาวว่ายังไงครับคอบันนีครับโยกเข้ากลางไม่ผ่านรางกระบือวิทยามาที่มิเชอร์เตวลากรควับตรงนี้ฟาว
ฟาว
เชียร์แล้ว
เสียแล้วฮะแม่นี่เราบอกว่าฟาวเสร็จแล้วอ้าวเราบอกว่านี่เรื่องฟูชิคครับของทีมงานยังนี่เลยโรงเรียนบ่อนทองวิทยา นี่ละของดีจากฉะเชิงเทรา นี่ละอำเภอบางน้ำเปรี้ยว หาเราจะเป็นใครไปไม่ได้ฮะนี่นะยืนอยู่สองคนนะอย่างเฟรดหมายเลข
หมายเลข6 ครับมาเตวลากรและเล่นกับหมายเลข10ครับมา
ครับเอวลากร
อยากจะป้อมก็ขวาติดระเบิด
อ้าวดูดีว่าจะมีลูกชุดหรือเปล่าแม่ หาเราบอกว่า พร้อมแล้ว
ยิงดี
มี
ลุ้นนะ
เอาเลยแล้วก็ขวาของโอ้โห
โอ้ย
เอาดิ
โอ้โหหมูบิน
เอาดิสุวรรณภูมิมีเครื่องบินไว้ลานกระบือมีหมูบินไว้
เหลือ เอาละ บินโชว์จานสกลหน่อยเอาเลยไปกันต่อครับมาที่นี่แล้วก็มาเรื่อยกับมาเล็กชามก็อันเดียวเล่ครับมาขยับขยับหมุนตำแหน่งตัวเองครับมาเล่นทางด้านขวาครับมายกยาวๆมาตรงนี้แทงสวยเลยแล้วเตวลากรช่างเขียนช่างเขียนดีโอ้โห
โอ้โห
ยังเยอะ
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 เล่นกันมาใหม่ครับไปกันต่อกันตรงนี้ครับมาเริ่มเล่นจากเส้นประตูรัติมานครับอย่างและกระบือวิทยา
เอาเลยนี่จะเวียว่านี่บอกว่าค่อยๆเดินนะนี่บอกเหมือนทีมตัวเองนำอยู่3-0เลยนะ เอาไว้เอาไว้ ให้บอกว่าค่อยๆยกยาวๆมาใหม่แล้วก็เหมือนเดิมโอ้โห
ยกไม่ดีครับปัดไม่ผ่านครับหลุดออกหลังไปครับมาจังหวะนี้ครับจะเป็นลูกเริ่มเล่นครับจากเส้นประตูรัติมานครับหมอนทองวิทยาครับ มาที่นี่แล้วก็มา อยากจะกอบ ยกมาใหม่ครับมาที่ผู้เล่นกับหมายเลข2ครับมาอยากจะกล้อง แล้วมาที่นี่แล้วก็จะป้อมครับขวาติดระเบิดเอ้ยว่าก่อนเกี่ยวมาเจ้านาวเรียบ
แล้วก็ เรียบเรียบ
เรียบ เลย
4-0
แล้วผู้เล่นกับหมายเลข7ครับเบียงเจ้านาวครับ เอาแล้วต้องบอกว่าเป็นเพียงครับครึ่งเวลาแรกเท่านั้นเนี่ย ออกนำถึง4-0หาไปดูกันใหม่ครับไปกันต่อครับเริ่มเล่นมาตรงนี้ครับว่ารัติมานครับหมอนทองวิทยาครับ
ขยับมาทางด้านแดนกลางว่ายังไงลูกนี้จับบอลล่างนิดนึงเอาแล้วยังปังก็อยู่แล้วเอาแล้วได้ด้วยป่าแล้วหลานกระบือเอาแล้วตัดโตมาแล้วจับเรื่อยมาแล้ว20บิดออกมาทางด้านนี้เลยกลับขวาแล้วขยกกัดฟันงึดงึดได้ด้วยเอา ว่ายังไงลูกนี้ยกยาวๆมาใหม่แล้วก็
ประตู
ประตู
ขวาครับไม่มีปัญหาครับว่าพุทธศิลป์ชี้ครับเป็นลูกนี่ครับคิกกินจากมุมธงครับบ้ารัติมานครับอย่างรางกระบือวิทยาครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับรางกระบือวิทยายกยาวๆแล้วจะเคกมายังไม่ผ่านจะป้อมแล้วด้านหน้ามีใครมีเจ้านาวยังไม่ผ่านรางกระบือครับวิทยาว่ายังไงครับโยกเอาซ้ายมาที่บริเวณ9กาบซ้ายบิดสวิตเปลี่ยนแกนมาระกับขวาเอาแล้วทันด้วยครับ มาที่บริเวณกับมาที่เพชรว่ายังไงครับของแล้วโยกโยกแล้วพลิกบิดแล้วไปนี่แล้วก็มาว่ายังไงครับของมาเล่นในกลางหนึ่งทีครับมายังไม่ผ่านรัติมากับบอลทองวิทยาครับมิเชอร์แตงติ้วแทงไปยาวมาที่เตวะละครช่างเขียนดีแล้วบิ๊กป้อมเลีย
เรียบร้อ
แล้วก็ คนดีคนเดิมผู้เล่นหมายเลข
ย
7ครับเพียงเจ้านาวครับกดประตูที่2ครับทำให้รัฐบาลกับบอลทองวิทยาครับนำไปถึง6-0ครับ
เอาเลยเว้ย
6หรือ5 5 5โอเคขอไปนับสกอร์ไม่ทัน
ห้าห้า เอาแล้วก็มาฮะนี่บอกว่ายังอยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่เอ้ยหาแล้วบอกบินมาทางด้านนี้ละกา ใช่ทางด้านหน้าทีมงานอย่างโรงเรียนนี่เลยลานกระบือบินเข้ามาที่แดนหน้าเพื่อนหมายเลข10ว่าไงใช้ตัวบังก่อนแล้วก็ขยโยกความลงไปกรรมการบอกว่า ได้แค่เป็นลูกเตะมุมช้า
เอาละครับนี่ครับ ต้องบอกว่าแก้เกมโดดเลยครับรัฐบาลครับอย่างนี้ครับลางกระบือวิทยาครับ บอกว่าตามหลังครับ 5-0 มาดูครับลูกคิกอินครับจังหวะนี้ครับเรนมุมธงครับรัฐบาลครับอย่างนี้ครับลางกระบือวิทยาครับ
นี่รากระบือวิทยา ขอตัวทีมองไม่เห็นนะ แล้วยัดเข้ามาที่บริเวณหมายเลข17ว่ายังไงตีบอลย้อนมาที่19เจ้าเป้โยกเข้าซ้ายโอ้โหยังไม่ผ่านได้เลยเว้ยยังกับตันทีม ยังได้เลยเว้ยเทงกิ้ว
แล้วมาดูจังหวะนี้ครับจะเป็นบรรทุกครับรัฐบาลครับอย่างนี้ครับ ลางกระบือครับวิทยา ว่ายังไงครับทุบมาลางกระบือครับแปะแล้วขยโยกครับมิดเจอแต่เดียวหลวงได้เอาเลยนี่แล้วก็แม่ไปแล้วว่า พัก
พับ
แล้วส่งไกลๆก่อน
แล้ว
เรียบ
โอ้โห อย่างเยอะ
โอ้เราบอกว่านี่ครับปั้นกันมาปั้นกันไปครับกะเอาครับแฮตทริกคนที่สองเอาแล้วเว้ยขยับขยโยกก็มาก็ไปก็ไปหาที่ครับไม่ใช่อันเดียวมาที่เจ้านาวครับขยโยกโดนล้วงจากด้านหลังแล้วตอนนี้ฟาว
โอเค ฟาว บอกว่าลูกฟรีคิกนี่ระยะนี่
แล้วมาดูครับ
หลายทีแล้วนะช็อตจะส่องหลายทีแล้วนะ
มาดูครับว่าจะมีหรือเปล่าครับรถไฟแห่งหมอนทองวิทยาครับ สถานี แห่งบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราจะมาสู่ไหน
ว่าดูดิว่าจะมาชุดไหนอะรถไฟขบวนนี้
เอาแล้ว
เอาแล้วฮะ
จะมีสุดให้เห็นหรือเปล่า
เอาละว่าท่านผู้ชมกันนะละเอียดจะมีลูกชูหรือเปล่า
สูตรรองแชมป์กีฬาเจ็ดสีปีล่าสุดรถไฟแล้วเรียบโอ้
สอ ง
ยังอยู่
อยากโย
ยังอยู่
อยากโย
แล้วก็หมด
เว
เฮ้ยลาพ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสอง
ลา จ บที